เฮ้ยไม่ใช่ทีวีพูดผิดตู้เย็น เอามุมไหน
แถวนี้แหละค่ะ ใช่
เนี่ย
แถวนี้แหละ
เนี่ย
อุ๊ย
นี่ตู้เย็นอยู่นี่ก็ได้
ใช่
อยู่นี่ก็จะบังนี่ไป
ค่ะ
อยู่หน้าห้องน้ำได้ อยู่ตรงนี้ก็เองได้ ตัวน้อง สูงไหมสูงนะ
สูงค่ะ หน้าต่าง ลองเปิดแล้วก็โอเคสบาย
จะเห็นวิวอ่ะตรงนี้จะเห็น่
ใช
นั่งตรงนี้ก็เห็นวิว เห็นน้ำ
ค่ะ ชมวิวหน้าต่าง อีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะปูกระเบื้อง ถ้าปูกระเบื้องก็สวยวิ่งเลยนะพี่นัทว่าปะ
อืมตรงนี้เป็นกองไฟ
เหรอคะ แอร์เหรอ แอร์อยู่ข้างบนนั่นเหรอ
ตรงนี้ตรง
โอเค
ไม่โดนหัวน้อง
นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำกว้างขวางอยู่ โอ้ยมืด เพิ่มแสงก่อน
อืม
ในห้องน้ำ ฝ้ายังไม่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวช่างน่าจะมาทำต่อเนื่องค่ะ
อืมก็
ระบบไฟเขาก็ทำแล้วนะคะ
ไฟเดินหมดเหลือติดไฟ
เรียบร้อย อืม เหลือติด เอ่อ อื่นๆ แบบว่านะ พี่นะแบบว่าเราก็ต้องซื้อแอร์เลยแหละ เพราะว่าอย่างน้อยก็ติดห้องเราเนี่ย เขาก็มีช่างบริการอยู่ ช่างแอร์
พอปิดแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ยินเสียง
ค่ะ
ถ้าเปิดแล้วเนี่ยได้ยินไหม
เดี๋ยวออกไปชมวิว ข้างนอกกันนะคะ ด้านนี้จะเป็นทางเข้ามา ตอนนี้จะแฉะหน่อย เพราะว่า ฝนตกหลายวันแล้วนะคะ เมื่อคืนก็ตกแรงนะคะ เมื่อวานนี้ตกแรง ห้วยลำเชียงไกรนะคะ ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วค่ะ แต่แหนน้องก็ยังอยู่เยอะเลยนะคะ ยังไม่ไปไหน ตรงนี้จะเป็นระเบียงนะคะ คุณผู้ชม ขนาด สี่ เมตรนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นบันได แต่ว่าบันไดยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวก็รอก่อนนะคะ มัน อ่า ระเบียงค่ะ เราได้ยินเสียงเขาสูบน้ำอยู่นะคะ ตอนนี้ เนี่ยระเบียงก็สี่เมตรนะคะ กว้างมากนะคะ คุณผู้ชม กว้างแบบสะใจนะคะ ข้างบนค่ะ หลังคาของเราเป็นสีเทา ตรงส่วนของบ้านเนี่ยหลังคาจะเป็นทรงปั้นหยานะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ต่อเติมกันสาดออกมาอีกนะคะ ขนาดความกว้างเนี่ยสี่เมตรนะคะ ความยาว ถ้าความยาวตรงนี้ก็น่าจะประมาณสิบเมตรนะคะ แหม่มถอยออกมานิดนึง นี่คือระเบียงค่ะของบ้านเลย ถ้าเรามายืนตรงเนี้ย เราจะรู้สึกเลยว่ากว้างมากนะคะ แต่ว่าเวลาเราถ่ายรูปเราอาจจะแบบถ่ายได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าต้องระวังนะคะ ถอยมากไปก็อันตรายนะคะ นี่ระเบียงฝั่งสวน นี่เป็นระเบียงฝั่งสวน แล้วชมวิวสวนจะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะพี่นะ ถูกใจไหมสำหรับบ้านของเรา แล้วอย่าไปยืนใกล้ตรงนั้นออกมาแล้ว อ่า นี่คือระเบียง สวนชมวิวสวน เดี๋ยวจะปลูกผักนะคะ แล้วเราก็คุยกับพี่ณัฐกันแล้วว่าเราจะเลี้ยงเป็ดด้วยนะคะ เราจะได้กินไข่เป็ดแบบภูมิใจ ดีไหมคะพี่ณัฐ ถ้าพี่ณัฐขยันล้าง ล้างเล้าไก่ เอย เล้าเป็ดอะ พี่ณัฐก็เลี้ยงเลยเต็มที่นะ
เลี้ยงห่าน
ฮะ
เลี้ยงห่านไว้เฝ้าสวน
ห่านก็ได้น่ารัก นี่หน้าต่างนะคะ ข้างบนนี้
แม่มันสูงเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ฝูงว่าสิ อืม ฝูงอยู่ เสียงเครื่องสูบน้ำ
บรรยากาศช่วงสุด
อ่ะพี่ณัฐลงไปข้างล่างก่อน สูงเหมือนกันนะพี่ณัฐ
นี่เราอยู่กันข้างล่างนะครับของบ้านสวนแหม่มณัฐ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะครับ ตอนนี้ใต้ถุนนะครับเขาก็ฉาบแล้วนะครับ ข้างล่างนี่มีสองห้องนอนนะครับ นี่เดินระบบไฟเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตรงนี้อีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้องใหญ่